สวัสดีครับ กับผมนายกรรชัย คงทองครับ รหัสประจำตัว 048 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนองานที่ 4 ครับ เรื่องการรับสัญญาณผ่าน Keypad ครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อันนี้นะครับจะเป็นรูปแบบวงจรที่เราจะต่อกันในวันนี้นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวบอร์ดครับ Keypad ครับ แล้วก็ตัวแสดงสัญญาณนะครับ ตัวแสดงผลครับ ตอนแรกเราก็ทำการเปิดโปรแกรมเลยครับ ก็ค้นหาบอร์ดครับ ตัวต่อไปก็เป็น Keypad ครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวแสดงผลครับ ทำการเชื่อมต่อกันเลยครับ กดดับเบิลคลิกไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็นำกาวมาใส่ให้กับตัวแสดงผลครับ ตรงนี้ครับเอา 34 มาต่อที่ตัว A ครับ 35 ต่อที่ตัว B ครับ 36 ต่อที่ตัว C ครับ 37 ต่อที่ตัว D ครับ 38 ต่อที่เลข 1 ครับ 39 ต่อที่เลข 2 ครับ แล้วตัวสุดท้ายครับ 40 ต่อที่เลข 3 ครับ จากนั้นเมื่อเราทำการต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้าโปรแกรม PCW นะครับ แล้วก็ให้เราทำการเขียนโค้ดครับ เนี่ยผมได้เขียนโค้ดเรียบร้อยแล้วครับ เรากด build all เลยครับ นี่ครับ มัน error 0ครับ แสดงว่าโค้ดที่เราเขียนไปใช้งานได้ครับ กดดับเบิลคลิกที่บอร์ดเลยครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้เป็น 20 เมกะเฮิรตซ์ครับ เปลี่ยนความถี่ครับ แล้วก็เรียกโค้ดที่เรากด build all ไปเมื่อกี้ครับ หาไฟล์ที่เราเซฟครับ แล้วก็กดโอเคครับ ผมจะมาทำการรันนะครับ นี่ครับ รูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ลองกดเลข1ดูนะครับ 2ครับ 3ครับ 4ครับ 5ครับ 6ครับ 7ครับ 8ครับ 9ครับ 0ครับ ดอกจัน สี่เหลี่ยมครับ ครับ แล้วผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ